ดูเหมือนว่าคนของพระราชวังจะมาถึงที่นี่แล้วสินะ หืม ทำไมกันล่ะ ทำไมสาวน้อยคนนั้นถึงไม่ขึ้นมากับข้า ข้าคิดเอาไว้ว่า สาวน้อยคนนั้นจะต้องรีบมาหาข้าด้วยความหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่า สิ่งที่ข้าเห็นมันกลับผิดไปซะทุกอย่าง นางไม่แม้แต่จะกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว นางยังจ้องมองทุกอย่างด้วยความอยากรู้อยากเห็น ยิ่งไปกว่านั้น สายตาของนางกำลังจ้องมองดูสถานการณ์ทุกอย่างด้วยความเรียบเฉย ราวกับว่าไม่มีความรู้สึกอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ราชันช้างน่ะมันไม่สามารถหนีออกจากที่นี่ได้หรอกนะ สาวน้อย ถ้าเจ้ายังไม่รีบมากับข้าอีกล่ะก็ มันจะสายเกินไปแล้วนะ ราชันช้างนั้นมีความแข็งแกร่งในการป้องกันเป็นอย่างยิ่ง แถมประสิทธิภาพในการต่อสู้กับเหล่าศัตรูก็ดีเช่นกันด้วย แต่ว่า ข้อเสียก็คือมันไม่สามารถบินได้ ข้านั้นไม่เคยพบเจอกับหนุ่มสาวที่มีความสามารถเท่ากับเด็กผู้หญิงคนนี้มาก่อน สาวน้อยคนนี้นั้นเป็นผู้หญิงที่มีพลังยุทธที่สูงกว่าลูกศิษย์ของข้าอย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าหากว่านางได้มาเป็นสาวกของข้า นางจะต้องมีประโยชน์กับข้ามากแน่ๆ ช่างเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากยิ่งนัก เอาล่ะ ไปจากที่นี่กันได้แล้ว เฮ้ นั่น สาวกทั้งสามที่อยู่บนหลังช้าง ตอนนี้พวกเขาคอยคุ้มกันผู้บำเพ็ญเพียรที่อาจจะเข้ามาโจมตีได้ จอมมารเฒ่าได้เข้าไปในบัลลังก์ที่อยู่บนหลังของราชาช้าง ถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้ขยับอะไรมากมายนัก แต่ถึงแบบนั้น พลังออร่ารอบตัวของเขาก็ทำให้ทหารรู้สึกเกรงกลัวมากมายอยู่ดี หยวนเอ๋อรับนี่ไปสิ ดื่มน้ำเยอะๆนะ จะได้มีสุขภาพที่ดีด้วย เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ ในตอนที่จอมมารเฒ่ากำลังจะจากไป วงเวทสีม่วงก็ได้ปรากฏขึ้นมาบนพื้นดินบริเวณต่างๆ วงเวทนั้นเปี่ยมไปด้วยพลังอันแปลกประหลาด และในตอนนั้นเองอีกครั้งหนึ่ง ควันสีเขียวก็เริ่มลอยออกมาจากวงเวทสีม่วงนั่น เตรียมใช้สุดยอดเวทมนต์คาถากำจัดผู้บุกรุกให้หมดซะ ถ้าหากว่าทำได้ พวกเจ้าจะได้รับรางวัลตอบแทนอย่างงาม ไป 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 ดูเหมือนว่าผู้บัญชาการรบในครั้งนี้จะปรากฏตัวออกมาแล้ว และดูเหมือนว่าสุดยอดเวทมนต์คาถานี้ก็ใช้ได้ผลเหมือนกัน ราชันช้างเป็นเพียงแค่สัตว์เพียงเท่านั้น ถึงแม้ว่ามันจะสามารถดูดซับพลังลมปราณที่มีในโลก จนทำให้มันกลายเป็นสัตว์ที่ดุร้ายขึ้นมาแบบนี้ แต่ถึงแบบนั้น ความเฉลียวฉลาดของมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร เมื่อเทียบกับมนุษย์ทั้งหลายอย่างพวกเรา เมื่อมันเห็นเวทมนต์สีจางๆแบบนี้ ราชันช้างจึงตัดสินใจที่จะถอยกลับในทันที ราชันช้างได้ร้องส่งเสียงดังไปทั่วทั่วทั้งภูเขาและป่าไม้ แต่แทนที่มันจะก้าวไปข้างหน้า มันกลับเลือกที่จะก้าวถอยหลังแทน น้อย ไอ้เจ้าสัตว์ชั้นต่ำ พลังร่างโลกุตรกายร้อยวิบัติ หืม พลังร่างโลกุตรกายร้อยวิบัติอย่างนั้นเหรอ นี่มันคือเคล็ดวิชาขั้นสุดยอด ที่จะเผาผลาญพลังลมปราณของผู้ใช้ในจำนวนมหาศาลเป็นอย่างยิ่ง ทำไมเขาถึงได้ใช้เคล็ดวิชานี้ในตอนนี้กันล่ะ เพราะยังไงซะ คนเหล่านี้ที่อยู่ต่อหน้าเขา ก็เป็นเพียงแค่ทหารกับนายพลเพียงเท่านั้น ถ้าหากยอดฝีมือจากพระราชวังเดินทางมาถึงที่นี่ เมื่อถึงตอนนั้นฟานเซียวจะทำอย่างไรกัน ฟานเซียวมันไม่ได้มีการ์ดจุดสูงสุดเหมือนกับที่ข้าเคยมี การ์ดที่ทำให้ผู้ใช้สามารถใช้พลังสุดยอดได้อย่างไม่มีขีดจำกัด ตอนนี้เมื่อพลังร่างโลกุตรกายร้อยวิถีได้ปรากฏออกมา ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายที่เห็นแบบนั้นก็เตรียมที่จะถอยกลับไปอีกครั้ง ปรากฏว่าสสารที่ลอยขึ้นมามันไม่ใช่ควันธรรมดาอย่างที่เห็น มันเป็นส่วนหนึ่งของเวทมนต์คาถานั่นเอง เวทมนต์คาถาได้เปลี่ยนความมีชีวิตชีวาให้เป็นกับดักที่ไร้รอยต่อ เจ้าหน้าที่และเหล่าทหารเหล่านั้น รวมถึงผู้ฝึกหัดที่ถูกปิดล้อมพวกเขาไม่ได้ผลกระทบอะไรเลย ผลึกพลังท้องนภา จอมมารเฒ่าได้ใช้พลังที่คล้ายคลึงกับพลังก่อนหน้านี้ พลังคลื่นแห่งเต๋าที่มีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนได้ลอยไปตามอากาศ แม้ว่าการโจมตีของคลื่นพลังแห่งเต๋าจะเป็นเหมือนกับการโจมตีต่อเนื่อง แต่ถึงแบบนั้น วงเวทสีม่วงก็ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากการโจมตี มันดูเหมือนว่าจะปล่อยให้ควันช้าลง แต่มันก็ทำได้เพียงเท่านั้น ไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นอีก ในตอนนี้พลังของหมอกควันวงเวทสีม่วงได้ปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่แล้ว พลังของมันขยายตัวจนเชื่อมโยงกัน แสงจากเวทมนต์คาถา ตอนนี้มันได้เริ่มก่อตัวขึ้นมาจนเกือบจะใช้งานได้อย่างเสร็จสมบูรณ์ และในที่สุดคาถาเวทมนต์มันก็พร้อมใช้งานอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ราชันช้างมันเริ่มจะเดินถอยหลังอีกครั้ง ถ้าหากว่าผู้คนทั้งหลายไม่ได้เห็นเหตุการณ์นี้กับตาตัวเองก็คงจะไม่มีใครเชื่อ ราชันช้างสัตว์ขี่ที่เป็นเจ้าป่าและตัวใหญ่ยักษ์ขนาดนั้นจะมีความเกรงกลัวได้ถึงขนาดนี้เหมือนกัน ไม่ว่าผู้เป็นเจ้านายของเขาจะสั่งให้มันบุกไปข้างหน้ามากมายขนาดไหนแต่ถึงแบบนั้นมันก็ยังคงเอาแต่ล่าถอยเช่นเดิม
วงเวทมันขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นไปอีก พลังวงเวทเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากพลังร่างโลกุตรกายร้อยวิบัติของท่านอาจารย์
ถึงแม้ว่าวรยุทธ์ของท่านอาจารย์จะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่ถึงแบบนั้นท่านอาจารย์ก็ไม่สามารถทำอะไรกับวงเวทนี้ได้อยู่ดี ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังที่มาจากพระราชวังกันนะ
เอ๊ะ แม่น้ำ ต้องลงไปในน้ำ การที่ข้าใช้พลังร่างโลกุตรกายนี้มันทำให้ข้ากินพลังของตัวเองมากอย่างมหาศาล ข้าจะต้องเก็บออมพลังเอาไว้ด้วย สถานที่เดียวในตอนนี้ที่ดูจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยก็คือแม่น้ำสวรรค์ บางทีถ้าหากว่าข้าลงไปที่นั่น อาจจะทำให้ข้าสามารถหนีออกไปจากที่แห่งนี้ได้ ดูเหมือนว่าตอนนี้ลูกศิษย์ของข้าทั้งสามคนพวกเขาก็ได้หนีออกจากราชันช้างไปนานแล้ว แม่น้ำน่ะได้ถูกเวทมนต์คาถาปกคลุมแพร่กระจายไปทั่วทั้งแม่น้ำตั้งนานแล้ว มันแผ่ขยายไปยังก้นบึ้งของน้ำ อะว่าไงนะ เอ๊ะเอ๊ะนี่นี่มัน บ้าเอ้ยตอนนี้แม่น้ำกำลังถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีม่วงจากวงเวทและพลังของแสงสีม่วงมันก็เริ่มขยายตัวขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปอีกวงเวทของเวทมนต์คาถานี่มันเป็นอะไรที่ไม่สามารถแตะต้องได้เลยแม้แต่นิดเดียว มิฉะนั้นพลังวรยุทธ์รวมถึงพลังลมปราณที่มีก็จะถูกผนึกในทันที ดูเหมือนว่าในตอนนี้ข้าและเหล่าสาวกของข้า มันเป็นเหมือนกับหมูที่กำลังถูกเชือดอยู่บนเขียงของศัตรู เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิ ไอ้เจ้าตาแก่นี่กำลังนั่งนิ่งอยู่อย่างสบายใจ ทำไมมันถึงไม่ทุกข์ร้อนอะไรบ้างเลยล่ะ หรือว่า เขากำลังมีแผนอะไรกัน หรือว่าเขามีคนที่อยู่เบื้องหลังเขาอีกที นี่ตาแก่เจ้ายังคงดูใจเย็นเป็นอย่างมากหรือว่าตอนนี้เจ้ากำลังมีแผนกัน ไม่ ข้าไม่มีแผนอะไรหรอก ที่ข้ายังคงสงบเสงี่ยมไม่เคลื่อนไหวอะไร เป็นเพราะข้ากำลังรอโอกาสที่ผู้ร้ายสุดยอดเวทมนต์คาถาปรากฏตัวออกมา และก่อนหน้านี้ข้าก็ไม่พบเบาะแสอะไรเลยที่โกดัง ดังนั้นข้าจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตามหาเบาะแสกับคนคนนี้ ซึ่งมันก็คือคนของพระราชวังนั่นเอง เออ ลืมมันไปซะเถอะ นี่เจ้าน่ะใช่มหาจอมมารจอมวายร้ายคนที่ทำให้ทั่วทั้งโลกหวั่นสะพรึงกลัวคนนั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอ ความเย่อหยิ่งอวดดีของเจ้าหายไปไหนหมดแล้วล่ะ มีคนแจ้งข่าวให้พวกเรารู้ว่าเจ้านั้นจะมาในที่แห่งนี้ เพราะงั้นทางพระราชวังก็เลยจัดการต้อนรับด้วยสุดยอดเวทมนต์คาถาแบบนี้ยังไงล่ะ ตอนนี้เจ้าน่ะมันก็เป็นเพียงแค่เหยื่อที่มากินเบ็ดเพียงเท่านั้นแหละ ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาข้าก็เห็นรูปแบบเวทมนต์คาถามาหลายครั้งแต่ข้าไม่เคยเห็นรูปแบบสุดยอดคาถาที่งดงามแบบนี้มาก่อนในชีวิตของข้า เจ้าคิดว่ายังไงบ้างล่ะ มันดูสวยงามเทียบเท่ากับม่านพลังบนจินติงซานของเจ้าได้หรือเปล่า ในขณะนี้ผู้บัญชาการรบของเหล่าผู้ฝึกยุทธได้บินออกมาหาเหล่าศัตรู ในตอนที่ตาแก่จอมมารจอมวายร้ายได้ปลดปล่อยพลังร่างโรกุตรกายร้อยวิบัติออกมา ผู้บัญชาการรบคนนี้ได้แต่ซ่อนตัวเพียงเท่านั้น แต่เมื่อพลังของเวทมนต์คาถาได้ขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นท้ายที่สุดแล้วก็ถึงเวลาที่เขาจะได้เปิดเผยตัวเองออกมาสักที
นี่นี่นี่ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้ข้ารู้สึกว่าเจ้าจะตัวตึงเกินไปแล้วนะขอโจมตีกันตูมตามตูมตามเจ้าไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
เฮ้อ ช่างน่าขัน พลังร่างโรกุตรกายดอกบัวร้อยวิบัติ ดอกบัวห้ากลีบ
นั่น นั่นมันพลังที่แท้จริงของท่านอาจารย์
อู้ อ้า อ้า
แอดก็คิดมาตลอด ว่าคนหน้าใสๆกล้ามโตๆจะเป็นผู้หญิงกล้ามใหญ่ แต่ที่ไหนได้ เขาเป็นผู้สิงผู้สิง ตอนนี้คนเขียนไม่ให้ข้าพูดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ฮะ ตอนหน้าก็ได้อีกสองวันแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวตอนหน้าข้าจะพูดให้เยอะๆเลย ดื่มน้ำไปดื่มน้ำไปดื่มน้ำเยอะๆมันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะ